สวัสดีครับ พบกับพี่ปุ้ยนะครับ Peter GBS ที่ Channel PeterGBS อีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หลังจากที่พี่ปุ้ยเปิดโหวตนะครับ น้องๆก็โหวตว่าอยากให้พี่ปุ้ยสอนเกากีตาร์พื้นฐาน นะครับ อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ที่น้องๆอยากจะ เรียนรู้นะครับ เรื่องของการเกากีตาร์นะครับอ่ะพี่ปุ้ยก็เลยมาทำคลิปนี้นะครับ เพื่อที่จะให้น้องๆได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ การเกากีตาร์นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับพี่ปุ้ยขอกำลังใจจากน้องๆคนละหนึ่งไลค์หรือใครจะ คอมเมนต์นะครับขอบคุณพี่ปุ้ยล่วงหน้าหรือสอบถามปัญหาต่างๆ ก็ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย จะดีมากๆนะครับรับรองพี่ปุ้ยตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ เอาล่ะคลิปนี้ก็มา พื้นฐานเนาะสำหรับการเกา ทีนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ คอร์ด progression ก่อนนะครับและก่อนอื่นเลยเราจะต้องตั้งสายกันก่อนเนาะเดี๋ยวสายไม่ตรงกันอ่ะสายหนึ่งพี่ปุ้ยตั้งเป็นเสียง E นะครับตั้งตามเลย อ่ะสายสองครับเสียง B สายสามครับเสียง G สายสี่เสียง D สายห้าเสียง A และสายหกเสียง E ครับ อ่าน้องๆคนไหนที่เป็นครั้งแรกที่ได้ชมคลิปพี่ปุ้ยก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆในช่องพี่ปุ้ยนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราตั้งสายตรงกันแล้วเนาะ เราจะมาเริ่มเรียนกันนะครับก็คือ progression chord ง่ายๆครับมีคอร์ดดังนี้ครับคอร์ด C ครับ จะแบบนี้เนาะ อ่าตามไดอะแกรมนะครับ root อยู่ที่เท่าไหร่ครับสายห้าเนาะ ต่อมาพี่ปุ้ยเล่นคอร์ด D ครับ ถ้าใครสังเกตพี่จะจับคอร์ด D อย่างนี้นะบางคนจับอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ถนัดนะอย่างพี่ปุ้ยถนัดเอานิ้วชี้จับสายหนึ่งบางคนถนัดเอานิ้วชี้จับสายสามไม่ผิดนะครับ ขอให้จุดมันตรงนะครับ <coughs> คอร์ดสุดท้ายคอร์ด G ครับ เราจะวนเวียนอยู่ อ่า อย่างนี้นะครับ น้องๆสังเกตท่านั่งพี่ปุ้ย พี่ปุ้ยนั่งบนเก้าอี้เนาะ แล้วก็พี่จะชันคอกีตาร์เฉียงๆขึ้นอย่างนี้ มันจะได้จับง่าย ถ้าเกิดว่าเราวางกีตาร์แบบนี้ น้องๆสังเกตข้อมือพี่นะ อันนี้คือเทคนิคที่พี่ปุ้ยพูดไว้เยอะแล้วมากแล้วนะครับ <coughs> ให้เราเอียงคอกีตาร์ขึ้นนิดนึงอย่างนี้ อ่า มันจะง่ายต่อการจับนะครับ ง่ายต่อการจับกีตาร์ จับคอร์ดนะครับ เอาละ พอเราได้คอร์ดแล้วเนาะ C D G อ่า ฝึกจับให้คล่องก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้คอร์ดทั้งหมด พี่ปุ้ยมี lead สอนไว้แล้วนะครับ อ่า ขึ้น lead ไว้ประมาณตรงแถวๆนี้นะครับ ก็กดเข้าไปมันก็จะมี playlist ไปฝึกจับคอร์ดได้นะครับ <coughs> เอาล่ะ pattern การเกา ทีนี้เราจะรู้ เราจะต้องรู้นะครับ ในเรื่องของ root อีกแล้วนะครับ root คืออะไร root ก็คือสายเสียงแรกของมัน root แปลว่ารากเนาะ รากก็คือโน้ตตัวแรกของมัน อย่างเช่นถ้าเป็น C เนี่ย root เราจะอยู่ที่สายห้า เนี่ยตรงตำแหน่งที่นิ้วนางพี่ปุ้ยจับอยู่ตรงเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่าตำแหน่ง root นะครับ <coughs> นี่ pattern การเกาพี่ปุ้ยเล่น root ดีดสายสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม root สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ให้น้องๆฝึกอย่างนี้ก่อนนะครับ <coughs> อ่ะช้าๆ คอร์ด C นะครับ root อยู่ที่สายห้า อ่า จับคอร์ด C ให้ได้เสร็จแล้วก็ดีด ห้า อ่า พี่ปุ้ยดีดสายห้านะ ใช้นิ้วโป้งดีด ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า ไปอย่างนี้เรื่อยๆทำไมพี่ปุ้ย อ่า เรียกว่า root เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นคอร์ด D อ่า ทีนี้พอเปลี่ยนมาเป็นคอร์ด D ปุ๊บเนี่ย พี่ปุ้ยจะดีดสายสี่ เพราะว่า root อยู่ที่สายสี่ ทำไมถึงเป็นสายสี่ครับ เพราะว่าสายสี่ตำแหน่งสายเปิด เราไม่จับนะ บางคนบอกว่าพี่ปุ้ยครับ ทำไมตอนนี้เราจับเราถึงดีด แต่ทำไมคอร์ด D เราไม่ได้จับสายสี่เลย ทำไมเราดีดสายสี่เป็น root ครับ ก็เพราะว่าตำแหน่งสายเปิดตรงนี้นะสายสี่ที่เราตั้งเนี่ย มันคือเสียง D เพราะฉะนั้นเราจะต้องดีดตัว root มันก่อน อ่า ทีนี้พอเราจับปุ๊บแล้วก็ดีด root สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม root อ่า อันนี้น้องๆจำไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นสายสี่แล้วเราก็ต้อง สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ <coughs> ต่อมา คอร์ด G ครับ คอร์ด G มีสาย root อยู่ที่สายไหนครับ หก ใช่ไหม ถ้าใครรู้จากลำดับวันนี้มีคอมเมนต์ถามมาว่า อ่า รู้ได้ยังไงว่า root มันอยู่ช่องไหนสายไหนนะครับ อ่า สายหนึ่งไอ้สายหกโทษที เราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เป็น Open Position เนี่ยไม่ได้จับอะไรเลยเนี่ย เป็นเสียง E ใช่ไหมครับ พอเรากดช่องที่หนึ่งเป็นเสียง F พอเรากดช่องที่สาม ฟา มี ฟา ซอน เห็นไหมครับ มี ฟา ซอน นี่เราจะได้ root อยู่ที่สายนี้ เสียงหก สายหก ช่องสามเนี่ย <coughs> เพราะฉะนั้นคอร์ด G เราเลยต้องดีด หก pattern นิ้วล่างเหมือนเดิมครับ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก อันนี้พี่ปุ้ยใช้บ่อยนะครับ อ่าลองฝึกดูนะครับ นิ้วข้างล่าง สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สอง สาม แล้วก็ดีด root ทีนี้เรามาลองเริ่มจาก C ครับ C root อยู่ที่สายห้า แล้วก็ไล่เป็น อย่างนี้ ต่อไปสายคอร์ด D C ต่อไปคอร์ด G อ่าพอเราเล่นต่อกันเร็วๆนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ C อันนี้ก็คือพื้นฐานอีกแบบหนึ่งนะครับ ในการฝึกเกากีตาร์ง่ายๆสำหรับมือใหม่เนาะก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แล้วก็น้องๆอย่าลืมฝึกตามด้วยต้องให้เวลากับการเล่นบางคนไม่เคยใช้นิ้วเกาเลยนะครับอ่ะจุดสังเกตคือพี่ปุ้ยจะใช้นิ้วก้อยในวางลงบนกีตาร์ก่อนเพื่อเป็นการมันจะได้เสถียรเนาะมันจะได้ไม่ไม่ไม่เคลื่อนตำแหน่งไปไหนแล้วก็นิ้วชี้พี่ปุ้ยจะดีดสายสามนิ้วกลางสายสองนิ้วนางสายหนึ่ง อย่างเงี้ยตลอดนะครับ ส่วนนิ้วโป้งก็คือเอาไว้ดีดจังหวะที่หนึ่งเสียง root ขึ้นกับคอร์ดนั้นๆนะครับ และเดี๋ยวตอนต่อไปพี่ปุ้ยจะแนะนำว่า อ่า root เนี่ยเราดูยังไงนะครับ โดยเฉพาะสามสายบน น้องๆจะได้มีแนวทางนะครับ มันมีวิธีการดูโดยเราจะอ้างอิงไปจาก อ่าลิ่มของคีย์บอร์ดหรือเปียโนนะครับ เพื่อให้เห็นภาพและเข้าใจง่ายนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ พี่ปุ้ยก็จะมา แนะนำวิธีการเล่นกีตาร์เบื้องต้น ถ้าอยากให้สอนอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยว คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเนาะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวพี่ปุ้ยก็จะรวบรวมแล้วก็ ทั้งปัญหาทั้งข้อเสนอแนะ แล้วก็สิ่งที่น้องๆอยากเรียน เราก็จะได้มาทำคลิป แบบนี้ให้เรื่อยๆใน Channel Peter GBS นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนคงจะเล่นตามกันได้ เล่นได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์บอกด้วยนะนะครับ จะได้นำไปปรับปรุงในการสอน <coughs> ในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้พี่ปุ้ย Peter GBS ก็ต้องลาไปแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกและมีความสุขกับการเล่นกีตาร์ทุกวันครับ สวัสดีครับ
I hope it means that you'll come home to me once you've traveled the world, all the spaces inside your heart. I hope I be your end destination. I hope.